เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมนักลงทุนบางคนเนี่ยเขาถึงผ่านช่วงที่ตลาดผันผวนหนักๆไปได้แบบสบายๆ ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาไขความลับของการสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่ง ด้วยหลักการสำคัญที่เรียกว่า Asset Allocation กันครับ เอาละครับมาเริ่มกันด้วยคำถามที่อาจจะจี้ใจดำนักลงทุนหลายๆ คนเลย คือพอร์ตที่เราอุตส่าห์ตั้งใจจัดมาอย่างดีเนี่ย มันกำลังลงทุนในสิ่งเดียวกันซ้ำไปซ้ำมาโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าครับ โอเคครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นเนี่ย เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่า Morningstar เขาไปเจอ 4 กับดักอะไรที่นักลงทุน มักจะพลาดท่าเสียทีกันบ่อยที่สุด โห กับดักพวกนี้เนี่ยมีตั้งแต่พอร์ตที่ใหญ่เกิน ซับซ้อนเกินไป หรือการซื้อกองทุนหลายกองมากเลยนะ แต่พอแกะดูไส้ใน อ้าว ดันเป็นหุ้นตัวเดียวกันซะงั้น ไปจนถึงอันนี้คลาสสิกเลย คือลืมไปแล้วว่าเคยซื้ออะไรทิ้งไว้บ้าง จนสุดท้ายแผนที่วางไว้อย่างดีตอนแรก ก็พังไม่เป็นท่าเลยครับ แล้วทีนี้ทางออกของปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ น่าแปลกนะครับที่คำตอบทั้งหมดเนี่ยมันดันอยู่ที่หัวใจสำคัญแค่ข้อเดียวเลย และสิ่งนั้นก็คือ Asset Allocation ครับ หรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือการจัดสรรสินทรัพย์นั่นเอง มันเป็นกลยุทธ์ในการแบ่งเงินลงทุนของเราเนี่ยไปยังสินทรัพย์ประเภทต่างๆ แบบเป็นระบบเลยนะครับ เพื่อจะหาจุดที่มันลงตัวที่สุด ระหว่างความเสี่ยงกับผลตอบแทนในระยะยาว ตัวเลขเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ เพราะมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเลยว่า ความสำเร็จของพอร์ตเกินกว่า 90%ในระยะยาวเนี่ย มันไม่ได้มาจากการเลือกหุ้นเด็ด ๆ ถูกตัวนะครับ แต่มาจากการจัดทีม หรือก็คือการจัดสรรสินทรัพย์ให้มันลงตัวต่างหาก ตารางนี้เป็นอะไรที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ลองดูสิครับสินทรัพย์ที่เคยเป็นดาวเด่นในปีหนึ่งเนี่ย พอปีถัดไปอาจจะร่วงไปอยู่ท้ายๆตารางเลยก็ได้ คือผู้ชนะมันเปลี่ยนหน้าไปได้เรื่อยๆเลยครับ และนี่แหละครับคือข้อดีที่สำคัญที่สุดเลย พอร์ตที่กระจายการลงทุนมาอย่างดี หรือที่เราเรียกว่า AA เนี่ย คือมันอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนหวือหวาที่สุดในบางปีนะครับ แต่มันจะช่วยปกป้องเราไม่ให้เจ็บตัวหนักๆ ในช่วงตลาดขาลง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือการเติบโตของพอร์ตโดยรวมมันจะราบรื่นกว่า มั่นคงกว่ากันเยอะเลยครับ ทีนี้พอเรารู้หลักการแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอามาปรับใช้เพื่อสร้างพอร์ตที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ได้ยังไง มาดูกันต่อเลยครับ แน่นอนครับว่ามันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคน สัดส่วนที่พอดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องส่วนตัวของเราล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอายุ เป้าหมายทางการเงินของเรา เรามีเวลาลงทุนนานแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดเลยคือใจของเราเองครับว่ารับความผันผวนได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะ นี่เป็นตัวอย่างพอร์ต 3 สไตล์ที่สะท้อนระดับความเสี่ยงที่ต่างกันนะครับ อย่างแรกเลยพอร์ตแบบ conservative หรือระมัดระวังหน่อย ก็จะเน้นรักษาเงินต้นเป็นหลัก จะเห็นว่ามีตราสารหนี้เยอะเลย ขยับมาที่แบบ moderate หรือเสี่ยงปานกลาง สัดส่วนก็จะสมดุลขึ้นมาหน่อย และสุดท้ายพอร์ตแบบ aggressive หรือเชิงรุก อันนี้คือพร้อมลุยเพื่อการเติบโตเต็มที่ ก็จะเน้นที่หุ้นเป็นหลักเลย แล้วก็อาจจะมีสินทรัพย์ทางเลือกเข้ามาผสมด้วยนิดหน่อยครับ เอาละครับ พอเราสร้างพอร์ตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลยุทธ์หลักๆ อยู่ 2 แบบในการบริหารจัดการพอร์ตในระยะยาว อย่างแรกเลยนะครับ เราเรียกว่า strategic asset allocation หรือ SAA ให้ลองนึกภาพว่ามันคือแผนแม่บท หรือเป็นเหมือนพิมพ์เขียวหลักของพอร์ตเราเลย ที่เราจะยึดเป็นแนวทางหลักในระยะยาวครับ ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือ Tactical Asset Allocation หรือ TAA ครับ อันนี้จะเป็นการปรับพอร์ตแบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ในระยะสั้น เพื่อฉวยโอกาสจากสถานการณ์ตลาดที่มันเปลี่ยนไป เหมือนการปรับหมากนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบ SAA เป็นเหมือนเส้นทางหลักที่เราปักหมุดไว้ใน GPS เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายระยะยาวของเรา TAA ก็จะเหมือนกับการที่เราตัดสินใจเปลี่ยนเลน หรือว่าเลือกใช้ทางลัดเล็กๆน้อยๆเพื่อเลี่ยงรถติดข้างหน้า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังมุ่งหน้าไปในทิศทางเดิมตามแผนที่วางไว้ครับ และเพื่อให้แน่ใจว่าแผนแม่บทของเรายัง work อยู่เสมอ มันยังมีขั้นตอนการบำรุงรักษาที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งครับ ซึ่งก็คือ Portfolio Rebalancing หรือการปรับสมดุลพอร์ตนั่นเอง ทำไมต้องทำด้วย ก็เพราะว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย หุ้นบางตัวมันอาจจะโตเร็วมาก ในขณะที่สินทรัพย์อื่นๆ โตช้ากว่าทำให้สัดส่วนพอร์ตของเรามันจะเริ่มเพี้ยนไปจากแผนเดิมที่เราตั้งใจไว้ ซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เรากำลังเสี่ยงเกินตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ หลักการของการ rebalance เนี่ยจริง ๆ มันง่ายมากเลยนะ แต่อาจจะขัดกับความรู้สึกของเรานิดหน่อย นั่นก็คือการขายทำกำไรในสินทรัพย์ที่มันโตเร็วเกินไป แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นน่ะไปช้อนซื้อสินทรัพย์ที่ราคามันยังไม่ไปไหน เพื่อดึงสัดส่วนทุกอย่างกลับเข้ามาให้ตรงตามแผนเดิมที่เราวางไว้ครับ และเราจะทำอะไรดี ก็ทำได้หลายแบบครับ อาจจะทำตามเวลาที่กำหนดไว้เลย เช่น ทุก 6 เดือน หรือทุกๆ ปี หรือจะตั้งเกณฑ์ไว้เลยว่าถ้าสัดส่วนมันเพี้ยนไปจากเป้าเกิน 5-10%เมื่อไหร่ค่อยปรับ หรือแม้กระทั่งตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในชีวิต อย่างเช่นได้งานใหม่ หรือว่าใกล้จะเกษียณแล้ว ก็เป็นจังหวะที่ดีมากเลยครับ ที่จะมาทบทวนแผนทั้งหมดกันอีกที พอเราเข้าใจและนำหลักการทั้งหมดนี้ไปใช้เนี่ย เราจะไม่ได้แค่สร้างพอร์ตที่หวังแค่ผลกำไรนะครับ แต่เรากำลังสร้างป้อมปราการทางการเงินที่แข็งแกร่งที่พร้อมรับมือกับทุกพายุในระยะยาวได้ และนั่นก็คือคำถามสุดท้าย ที่อยากจะฝากให้ทุกคนกลับไปลองทบทวนพอร์ตของตัวเองดูครับ